แซ่บหลาย With the sauce.
โดย สวัสดีทุกคน เดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งร้านอาหารไทยอยู่อันนั้นเนาะแถวใกล้บ้านอยู่ saudi ว่าอาหารอันนี้เนาะจะแซ่บบ่แล้วก็ราคาจะเป็นอะไรจะถูกหรือแพงเนาะเพราะว่าแถวนี้เนาะจะมีร้านอาหารประมาณหม้องสามบ่อนแต่ว่าเราจะเลือกไปอันนั้นอ่าบ่อนที่ว่าเราเคยไปเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเป็นแนวใดไปเลย
So, let's go.
นี่ก็เป็นร้านอาหารไทยเนาะชื่อว่าไทยเฮาส์ซึ่งร้านอาหารไทยอยู่แถวนี้จะมีประมาณสามบ่อนเนาะตัวนี้จะเป็นอันบ่อนที่ว่าอ่าคนมักมากินหลายแต่มื้อนี้เราจะบ่ไปเนาะเพราะว่าคนหลายเราจะไปกินร้านอีกตึมร้านหนึ่งชื่อว่าร้านภูเก็ต
Got quite the cool market area.
อืม ตอนนี้เราเฮามาฮอดแล้ว จะเป็นร้านตอนนี้เนาะร้านที่มีคนยืนอันอยู่หน้าร้านก็คืออันร้านอาหารภูเก็ตเนาะเดี๋ยวย่างเข้าไปเลย ไปพวกเราฮอดร้านอาหารภูเก็ตแล้วเดี๋ยวน้อยสิอันนั้นถ่ายอันวิวร้านให้เบิ่งอันนี้เป็นเมนูเนาะเดี๋ยวสิเอาเมนูให้เบิ่งว่ามันมีหยังแหน่นี่จะเป็นเมนูเนาะจะก็จะมีประมาณนี้มีต้มยำ
Oh, that's okay. Thank you. Uh, yes, please.
ก็มีอันนั้นน้ำพริกปลาทู แกงเผ็ด
Nawala nga yung gate dun eh.
มันราคา
Yung pala, binakuran lang. Eh, itinayo yung ano. Hmm. Yung doon sa harapan, yung rotonda.
ร้านจะน่ารักหลายเนาะอยู่พี้เนาะโค้กเขาเจ้าจะมีฝาปิด <laughs> สิจะเอาฝาออกมันมีตัวปิดมันก็ดีแนวหนึ่งเพราะว่ามันจะบ่มีขี้ฝุ่นจับเนาะโจเฮ็ดหยังเจอ
That's the wrapper.
ตอนนี้อาหารมาแล้วมันเป็น red curry เนาะมันจะบ่แดงแท้คืออันของอันอ่าไทยบ้านเราเนาะมันจะเป็น green curry ของโจอยู่พี้อันนั้นเนาะเขาเจ้าจะบ่มีเครื่องอันไทยแบบแบบเคอรี่ไทยเป็น green curry อันนะครบก็เลยว่าสีมันบ่อยากเข้มข้นปานใดเดี๋ยวจะลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่
Sentro ni ano.
Green curry.
Should I mix it or what?
No, just uh do like that. Oh.
Get the sauce. More sauce?
Yeah.
What's the vegetables? Might be too spicy for me, which I
Try. โจกำลังสิลอง
บ่กินแซ่บ บ่กินแซ่บบ่กินเผ็ด
แซ่บบ่ บ่กินเผ็ด
Nice.
แซ่บบ่
แซ่บ Little bit spice on my tongue, but
อื ม
it's good.
It's good.
Yeah, really good.
Okay. เดี๋ยวสิลองชิม
Puro credit,
ที่จริงให้บ่ค่อยหลาย
puro credit kasi yung ano, yung uh,
Pumasok.
report eh.
Pero credit yun.
Puro credit eh.
Nasa A P ang mga data.
อืม
Pag set up mo ng E P, saka siya magugura.
แซ่บใช่ที่จะว่ามันรสชาติมันบ่คืออันตัวของคนไทยคนไทยเฮ็ดแท้เนาะแต่มันก็แซ่บอยู่เดะแซ่บหลาย
Nagawa na. Nagawa na.
อืม
Ako,
Pinakain niya yun, bumalik sa akin.
i-overtime mo na yung Mark.
เดี๋ยวมากินข้าวกันเด้อ
Ng ano niyan,
Let's eat.
ทุกคนตอนนี้พวกเรากลับมาฮอดเฮือนแล้วเนาะซึ่งสรุปว่าอาหารเนาะก็ถือว่าแซ่บเนาะแต่ว่าสิให้แซ่บเท่ากับอ่าของคนไทยเฮ็ดแท้ๆก็บ่บ่บ่ได้เนาะเพราะว่าอยู่พีอั่นบ่บ่ค่อยมีคนไทยเขาเจ้ามาเปิดร้านอาหารอยู่ฉะนั้นเนาะอยากให้คนไทยมาเปิดร้านอาหารอยู่ saudi ไวๆพวกเราจะได้กินอาหารแบบถูกปากเนาะแล้วก็แบบแซ่บตามภาษาบ้านเราเนาะ ซึ่งราคาเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิแพงหลายบ่เนาะก็ประมาณ แปดร้อยเนาะถ้าว่าอยู่พีก็ถือว่าเป็นราคาที่ว่าปกติเนาะแต่ถ้าเทียบใส่ราคาบ้านเราก็ถือว่าแพงเนาะเพราะว่าอยู่พีมันอ่าวัตถุดิบมันแพงก็คือเราทายให้เบิ่งตัวว่าผักมีที่ว่ามาจากไทยเนาะมันราคามันจะสูงหั้นนะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะส่ำนี้ก่อนขอบใจหลายๆที่ว่าเข้าเบิ่งวิดีโอของพวกเราในมื้อนี้สำหรับมื้อนี้สบายดีบ๊ายบาย